สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่ป่าหมากเขียบครับ หมากเขียบก็เริ่มแก่ครับ มีให้เก็บเรื่อยๆครับ หมากเขียบเป็นรุ่นๆไปครับ ก็เป็นหมากเขียบพันธุ์หนังครับ หมากเขียบหนัง หวานเด้อครับ มาครับ ติดตามเบิ่งนำกันครับ นี่ครับ มีหลายหน่วยอยู่ครับ หม่องนี้มีสี่หน่วยครับ อยู่พุ้นสามครับ ก็พอได้เก็บอยู่ได้ครับ มีเรื่อยๆอยู่ครับ เดี๋ยวยับมาเบิ่งข้างนี้ครับ เดี๋ยวสิหาเบิ่งหน่วยที่ตาเริ่มห่างครับ หน่วยแก่ตาสิห่างครับ นี่ครับ เดี๋ยวสิไปเก็บหน่วยนี้แหละครับ เป้าหมายครับ นี่ครับ หน่วยงามๆเลยครับนี่ หน่วยที่สองครับ เราเก็บไปเรื่อยๆก่อนเนาะครับ นี่ครับ พอดีเก็บแล้วหน่วยนี้ วิธีการก็หมุนๆเอาครับ หมุนๆเดี๋ยวก็หลุดออกมาครับ นี่ครับ สังเกตตาสิห่างแล้วครับ ตาห่างก็คือเริ่มแก่แล้วครับ นี่ครับ ที่เราเก็บได้ ก็ประมาณนี้ก็พอแล้วครับ ทยอยเก็บไปเรื่อยๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เนาะครับ สวัสดีครับ